ท้ากฎหมาย เห็นภาพนี้แล้วถึงกับช็อก มีคนกล้าปล่อยน้ำเน่าสีดำสนิทลงทะเลพัทยาต่อหน้าต่อตา แบบไม่เกรงใจใคร จนคลิปกลายเป็นไวรัลทำคนไทยเดือดจัด ล่าสุดนายกเมืองพัทยาประกาศกร้าว งานนี้ต้องมีคนติดคุก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับหาดจอมเทียนที่พวกเรารักกันเนี่ย จากทะเลสวยๆ น้ำใสๆ ที่นักท่องเที่ยวหวังจะมาพักผ่อนหย่อนใจ กลับกลายสภาพเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียกลางแจ้งสีดำเมี่ยม กลิ่นคลุ้งจนแทบอ้วก รายงานระบุว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองครับ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้า แดดกำลังเปรี้ยงเปรี้ยง คนกำลังเริ่มออกมาเดินหาดชายหาด แต่สิ่งที่พวกเขาเจอคือฝันร้ายชัดๆ คุณลองจินตนาการดูนะ คุณอุตส่าห์ลางาน ขับรถพาครอบครัวไปเที่ยวพัทยา หวังจะสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ภาพที่เห็นคือท่อระบายน้ำขนาดยักษ์กำลังพ่นน้ำสีดำข้นคลัก เหมือนน้ำมันเครื่องผสมโคลน ไหลทะลักลงสู่ทะเลแบบนอนสต็อป ไม่ใช่แค่ไหลเอื่อยๆนะครับ แต่มันพุ่งออกมาอย่างกับเขื่อนแตก เปลี่ยนน้ำทะเลสีฟ้าครามให้กลายเป็นสีดำทมิฬ กินวงกว้างไปทั่วบริเวณหาดจอมเทียน ใครเห็นคลิปแล้วไม่ร้องยี้นี่ผมให้เหยียบเลย แน่นอนว่าพอคลิปนี้ถูกแชร์ว่อนโซเชียลปุ๊บ ชาวเน็ตไทยก็ทำงานทันที เสียงวิจารณ์นี่แตกแตนยิ่งกว่ารังแตน ทุกคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่าทำกันได้ยังไงเนี่ย จิตสำนึกไปไหนหมด บางคนถึงก็บอกว่าหมดกันพัทยา จบกันการท่องเที่ยว เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าในโซเชียลแล้วจบไปนะครับ เพราะงานนี้ของจริงเขาลงสนามเอง นายกเมืองพัทยาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อนายกเบียร์ ดอกเตอร์ปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ เห็นคลิปแล้วถึงกับควันออกหู ไม่รอช้าไม่ต้องมานั่งประชุมตั้งคณะกรรมการให้เสียเวลา ท่านสั่งการด่วนจีทันที จากการตรวจสอบของแหล่งข่าววงในพบว่าไอ้น้ำสีดำๆที่ไหลลงทะเลเนี่ย มันไม่ได้มาจากท่อระบายน้ำเสียของเมืองโดยตรง แต่มันมาจากความมักง่ายระดับตำนานของผู้รับจ้างโครงการ ฟังดีๆนะครับ บริเวณนั้นเขามีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ชายหาดจอมเทียน ซึ่งเป็นโครงการของกรมทางหลวงชนบทหรือทช.โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับชายหาดให้สวยงามทันสมัย เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ แต่การกระทำของผู้รับเหมากลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง มันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละครับ ประเด็นมันอยู่ที่ผู้รับจ้างทำงานก่อสร้างอยู่ แล้วดันเจอน้ำใต้ดิน หรือน้ำขังในเขตก่อสร้าง แทนที่จะสูบไปบำบัดหรือจัดการให้ถูกต้องตามกระบวนการ ซึ่งตามหลักมาตรฐาน อี ไอ เอ หรือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม น้ำจากการก่อสร้างประเภทนี้ต้องถูกสูบไปพักไว้ในบ่อพัก เพื่อตกตะกอนหรือผ่านกระบวนการบำบัดเบื้องต้นก่อนจะระบายสู่แหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อไม่ให้กระทบระบบนิเวศ พี่แกเล่นง่ายครับ ต่อท่อสูบน้ำเสียเหล่านั้น ปล่อยพรวดเดียวลงทะเลไปเลย โอ้โห คิดได้ยังไง คิดว่าทะเลเป็นถังขยะหลังบ้านเหรอ
ความพีคคือ พอเรื่องแดงขึ้นมา นายกเบียร์แกไม่ยอมครับ งานนี้แกเล่นบทโหด เมื่อช่วงสายๆของวันนี้ นายกเบียร์สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของเมืองพัทยา หอบหลักฐานทั้งคลิป ทั้งภาพถ่าย บุกไปที่สภ.เมืองพัทยาทันที ไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันขำๆนะครับ แต่ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้รับจ้างรายนี้ให้ถึงที่สุด ข้อหาน่ะเหรอ จัดหนักแน่นอนครับ ฐานทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหาย ทำลายสิ่งแวดล้อม และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชน ซึ่งการกระทำแบบนี้อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบส่งเสริม และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เก้าสิบเจ็ด ที่มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังอาจผิดพรบการสาธารณสุข เรื่องเหตุรำคาญอีกกระทงด้วย เรียกว่างานนี้กะเอาให้เข็ดหลาบไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้รับเหมาเจ้าไหนอีก ยังไม่จบแค่นั้นครับ นอกจากจะส่งตำรวจไปลากคอแล้ว นายกเบียร์ยังสั่งทีมนักวิทยาศาสตร์ของเมืองพัทยา ใส่ชุดกาวลงพื้นที่ด่วน ให้ไปเก็บตัวอย่างน้ำทะเลบริเวณนั้นมาตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำทันที เพื่อความมั่นใจว่ามันมีสารพิษอะไรปนเปื้อนไหม อันตรายต่อผิวหนังของนักท่องเที่ยวหรือเปล่า เพราะน้ำขังในเขตก่อสร้างแบบนี้ มีโอกาสปนเปื้อนได้ทั้งสารเคมีจากวัสดุก่อสร้าง คราบน้ำมันจากเครื่องจักรหนัก หรือแม้กระทั่งเชื้อโรคที่หมักหมมอยู่ใต้ดิน ซึ่งหากสัมผัสโดยตรงอาจทำให้เกิดอาการแพ้ ผื่นคัน หรือถ้ามีบาดแผลก็อาจติดเชื้อรุนแรงได้เลย และที่น่ากังวลไปกว่านั้น คือผลกระทบต่อระบบนิเวศในระยะยาวครับ เพราะสารปนเปื้อนพวกนี้เมื่อลงทะเลไปแล้ว มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันจะตกตะกอนสะสมอยู่ที่พื้นทราย เป็นพิษต่อสัตว์หน้าดินอย่างพวกหอย ปู หรือไส้เดือนทะเล ซึ่งเป็นฐานของห่วงโซ่อาหาร เมื่อสัตว์เล็กๆได้รับสารพิษเข้าไป ปลาใหญ่ที่มากินต่อก็รับพิษไปด้วย สะสมไปเรื่อยๆ จนอาจส่งผลกระทบต่อการประมงในพื้นที่ได้เลย คือต้องบอกว่าท่านรอบคอบมาก เพราะถ้ามีใครลงไปเล่นน้ำแล้วผื่นขึ้นหรือติดเชื้อ งานนี้ยาวแน่นอน และที่สำคัญที่สุดคือ สั่งระงับการปล่อยน้ำเสียเดี๋ยวนี้ ห้ามมีหยดที่สองไหลลงทะเลเด็ดขาด และสั่งให้ผู้รับจ้างต้องหาทางกู้คืนสภาพชายหาดให้กลับมาใสสะอาดเหมือนเดิมโดยด่วนที่สุด ถ้าทำไม่ได้หรือชักช้า ข่าววงในกระซิบมาว่าอาจจะมีมาตรการขั้นเด็ดขาด ถึงขั้นยกเลิกสัญญาหรือขึ้นบัญชีดำกันเลยทีเดียว
ต้องยอมรับตรงๆว่าเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกจุกอกแทนชาวพัทยาจริงๆครับ พวกเขาพยายามแทบตายที่จะฟื้นฟูการท่องเที่ยว จัดงานอีเวนต์ โปรโมทเมืองให้น่าเที่ยว แต่กลับต้องมาพังพินาศเพราะความเห็นแก่ตัวของคนกลุ่มเล็กๆแค่กลุ่มเดียว
ผู้รับจ้างที่รับงานระดับประเทศขนาดนี้ ควรจะมีมาตรฐาน มีความเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ไหมครับ การปล่อยน้ำเสียลงทะเลดื้อๆแบบนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อม แต่มันคือการทบหม้อข้าวของชาวบ้านร้านตลาด พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นทั้งหมด ลองนึกถึงคนขับเรือเจ็ตสกี คนปล่อยเช่าเตียงผ้าใบ ร้านอาหารซีฟู้ดริมหาด พวกเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เมื่อนักท่องเที่ยวถามว่าทำไมน้ำทะเลถึงเป็นสีนี้ รายได้ที่ควรจะได้ในวันนั้นหายวับไปกับตา นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะอยากมาเดินย่ำทรายดำๆ ดมกลิ่นน้ำเน่าจริงไหมครับ ลองคิดสภาพดูนะครับว่า ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วง high season หรือตอนที่มีงานเทศกาลดนตรีพัทยาอะไรจะเกิดขึ้น ภาพลักษณ์ประเทศเราคงป่นปี้ไม่มีชิ้นดี โชคยังดีที่นายกเมืองพัทยาไหวตัวทัน และ take action เร็วมาก แบบไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมซึ่งอันนี้ต้องขอชื่นชมจากใจจริงเลยครับ เพราะถ้ามัวแต่เกรงใจหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ ป่านนี้หาดจอมเทียนคงกลายเป็นหาดโคลนไปแล้ว แต่คำถามที่ยังค้างใจพวกเราทุกคนอยู่ก็คือ บทลงโทษมันจะสาสมไหม การแจ้งความดำเนินคดีมันจะจบแค่การปรับเงินแล้วก็แยกย้ายกันไป หรือจะมีใครต้องรับผิดชอบถึงขั้นติดคุกจริง ๆ แล้วกรมทางหลวงชนบทในฐานะเจ้าของโครงการ จะออกมาแสดงความรับผิดชอบยังไง จะมีการตรวจสอบย้อนหลังไหม ว่าปล่อยปละละเลยให้ผู้รับจ้างทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว มีระบบการตรวจสอบควบคุมคุณภาพงานของผู้รับเหมาที่รัดกุมแค่ไหน ตามปกติแล้ว โครงการระดับนี้ควรจะมีผู้ควบคุมงาน หรือ consult คอยตรวจสอบทุกขั้นตอนไม่ใช่เหรอครับ แล้ว consult หายไปไหนทำไมถึงปล่อยให้มีการต่อท่อปล่อยน้ำเสียกันโจ่งแจ้งขนาดนี้ หรือว่ามีใครหลับตาข้างหนึ่งเพื่อแลกกับความสะดวกสบายและความรวดเร็วในการทำงาน นี่คือสิ่งที่กรมทางหลวงชนบทในฐานะผู้ว่าจ้างต้องตอบให้เคลียร์ และต้องแสดงความรับผิดชอบในฐานะเจ้าของโครงการ ไม่ใช่แค่โยนความผิดให้ผู้รับเหมาแล้วเรื่องก็เงียบหายไป หรือว่าเน้นแค่การประมูลให้ได้ราคาต่ำสุด โดยไม่ได้ดูประวัติหรือมาตรฐานการทำงานของผู้รับจ้างเลยคำถามเหล่านี้สังคมต้องการคำตอบครับ หรือนี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เป็นครั้งแรกที่มีคนถ่ายคลิปทัน น่าคิดนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดณช่วงเช้าวันนี้ ทะเลเริ่มกลับมาดูดีขึ้นบ้างแล้ว แต่คราบดำๆก็ยังทิ้งร่องรอยให้เห็นอยู่บางจุด เจ้าหน้าที่เมืองพัทยาก็ยังคงเฝ้าระวังกันตาไม่กระพริบ เรียกว่างานนี้กัดไม่ปล่อย ชาวเน็ตหลายคนก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ใครผ่านไปแถวหาดจอมเทียน ถ้าเห็นท่อไหนมีน้ำแปลกๆไหลออกมาอีก อย่าลืมหยิบมือถือมาถ่ายคลิปประจานกันรัวๆเลยนะครับ ยุคนี้มันยุคแห่งความโปร่งใส ใครทำชั่วต้องโดนแถ สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ เลยคือ ผู้รับเหมามักง่าย ปล่อยน้ำดำลงทะเลทำหาดจอมเทียนเละเทะเมื่อวานนี้ ชาวเน็ตด่าเปิง คลิปไวรัลว่อน นายกเบียร์พัทยาไม่ทน แจ้งความจับทันที พร้อมสั่งตรวจน้ำปิดท่อ และให้แก้ไขด่วนจี เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยว่า อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น เพราะเดี๋ยวนี้กล้องมีอยู่ทุกที่ และที่สำคัญอย่าลองของกับคนพัทยา เพราะงานนี้เขาเอาจริง คุณเคยเจอน้ำเสียแบบนี้ที่ไหนบ้าง คิดว่านายกเบียร์ควรลงโทษหนักแค่ไหน ลากคอทั้งผู้ทำผู้สั่งการเลยไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ จะได้เป็นกระบอกเสียงช่วยกันกดดันให้ทะเลไทยสะอาดใส อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้